คะ
ค่ะน้อง
เบรกนี้เห็นบอกว่าคนอ่านนิยายนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันและไม่มีประโยชน์กับสมองมีอะไรจะมาบอกว่าจริงๆแล้วการอ่านนิยายนี่มันดียังไงคะ
มันเจ๋งมากคือเคยไปอ่าน มันจะมีเหมือนเก็บข้อมูลงานวิจัยว่าคนที่มีโอกาสได้อ่านนิยาย
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย เล่มก่อนจบปริญญาตรี มักจะมี อี คิว สูง แล้วก็เยอะมากเยอะมาก
โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะ
มันมันผ่านไปแล้วบอกมันละ
<laughs> เลยปริญญาตรีมาไกลมากแล้ว
แต่ว่ามันน่าสนใจมากว่าเวลาเราอ่านนิยายโดยเฉพาะนิยายดีๆที่เขียนโดยนักเขียนคือส่วนใหญ่นักเขียนเนี่ยจะมีวุฒิภาวะระดับหนึ่งเขาจะเขียนว่าตัวละครอันนี้คิดอย่างนั้นตัวนั้นคิดอย่างนี้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราเป็นเด็กเนี่ยอย่างคุณแม่ใจดีอ่านตั้งแต่อายุสิบสาม
ค่ะ
เล่มแรกก็จะเป็นของววินิจฉัยกุลนะคะวิมานมะพร้าวก็จะอ่านแบบโหคนเขาคิดอย่างนี้แล้วเวลาเขาตัดสินใจจะเห็นว่าเขาตัดสินใจตรงนี้พลาดแล้วผลกระทบมันเป็นยังไงตัดสินใจถูกผลกระทบเป็นยังไงแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยได้สติคิด
ค่ะ อื ม ค่ะ อืมแต่ถ้าอย่างนั้นพี่หนูดีหมายความว่าถ้าเกิดสมมติคุณพ่อคุณแม่จะเริ่มให้ลูกอ่านนิยายก็ควรจะเป็นคนที่สกรีนนิยายให้ลูกนิดนึง
อืม สกรีนเลยค่ะเพราะมันจะมีแบบฉากรักมันจะมีเรื่องของ
อ่า
ยาเสพติดมีเรื่องอะไรมันจะมีอะไรเยอะมากซึ่งหนูดีว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยบางทีพ่อแม่กลัวว่าลูกอ่านแล้วลูกจะไปทำ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันกลับกลายว่ายิ่งเด็กอ่านเนี่ยเด็กจะยิ่งเข้าใจผลกระทบต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ว่าส่วนใหญ่นิยายจะไม่เขียนหรอกว่าไปเสพยาเถอะมันดี
อืม อ่า
ส่วนใหญ่เสพยาเสร็จก็จะเห็นผลกระทบ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะก็อยากแนะนำก็เลยอยากจะให้ไม่ว่าเราที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าสำหรับเด็กๆที่กำลังเติบโตแล้วพ่อแม่เลือกเนี่ยอยากให้มองว่านิยายเป็นอีกหนึ่งในกลุ่มวรรณคดีวรรณกรรมที่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย
ค่ะ อื
แล้วก็มันจะมีบทสรุปก็เลยมีตัวอย่างมาให้ดู
ม เออนั่นสิวันนี้พี่หนูดีเอาหนังสือของพี่หนูดีมาเลย
เตรียมมาฝากเลยอันนึงที่หนูดีชอบมากอันนี้เป็นนิยายแนวใหม่นะคะมาแล้วต้องอ่านสามเล่ม
โอ้โห
เนาะนี่เลยเพราะว่าเขาบอกว่านิยายเนี่ยเอออ่านแล้วเราจะได้เห็นมุมมองอย่างสมมติถ้าอ่านหนึ่งเล่มเนี่ยเราจะเห็นมุมมองตัวละครต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ในหนึ่งเล่มเนี่ยแหละตัวนี้คิดอย่างนั้นตัวนั้นคิดอย่างนี้อันนี้ค่ะนี่คือนิยายหนึ่งเล่มที่แตกออกเป็นสามเล่ม
ค่ะ
คือนักเขียนสามคนเนี่ยนะคะมีคุณแขคำนะคะคุณอุรดาแล้วก็คุณกนกวลีเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจะเขียนนิยายด้วยกันแต่ตกลงกันว่าคนนึงเนี่ยจะเป็นสามี
อืม
คือคุณแขคำนะคะเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายดีมากและเป็นสามีที่ต้องนอกใจภรรยา
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเขาต้องทำการบ้านเยอะมากว่าต้องหาเหตุผลมาทำให้ผู้ชายคนนี้ดูน่าเชื่อถือแล้วก็น่าสงสารว่าทำไมถึงนอกใจ
อ่า
แล้วคนนี้นะคะก็จะมีภรรยาหลวงกับภรรยาน้อย
ก็คือแต่ละคนเป็นตัวแทนแต่ละตัวละคร
และ แล้วเขาก็จะพูดเลยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
อ๋อ
และที่มันเจ๋งมากนะคะถ้าใครคิดจะเลือกเล่มกลุ่มนี้คือคุณเนี่ยจะต้องเลือกเลยว่าคุณจะอ่านของใครก่อน
อ๋อ
ดิฉันไปอ่านของภรรยาหลวงก่อนรอยวารีอ่านปุ๊บโอ้โหภรรยาน้อยนี่แบบเลวมากผู้หญิงคนนี้เลวร้ายมากเพราะจากมุมมองคนนี้พออ่านภรรยาน้อย
<laughs> สงสาร
สงสารแล้วรักภรรยาน้อยชอบมากกว่าภรรยาหลวงเขาก็มีเหตุผลของเขา
เอ้า อ่า
ไม่จบเกลียดสามีมากมาอ่านสามีโถผู้ชายคนนี้น่าสงสาร โถแล้วเขาก็มีถึงตอนจบสิ้นชีวิตทั้งทั้งหมดสามคนให้ดูเลย
อ๋อ
ก็เนี่ยค่ะมันทำให้เรารู้เลยว่าเวลาเราจะตัดสินใครจากที่เราเห็นภายนอกอ่ะมันยากมากเพราะเราไม่รู้เหตุผลลึกๆของเขา
ค่ะ
เนาะก็ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะส่วนเล่มอื่นๆก็จะมีอันนี้ไม่เชิงเป็นนิยายแต่อยากให้ลองอ่านมาก
ค่ะ
นี่เป็นผู้หญิงชื่อคุณน้ำพึ่งป่านะคะเขียนคอลัมน์ในสกุลไทยนี่ตามมาเกือบยี่สิบปี
ค่ะ
ไม่ยอมเปิดเผยตัวว่าเป็นใคร ก็เขาจะเขียนเลยคนจะเขียนจดหมายชีวิตจริงเข้าไปปรึกษาที่เป็นโจทย์ยากมากนะคะเช่นแต่งงานไปสักพักเป็นเกย์
อืม อ่ารู้ตัวว่า
เอาบอกภรรยายังไง
อ่าบอกภรรยายังไง
หรือว่าแต่งงานไปตั้งนานแล้วแล้วเกิดไม่รักสามีแล้วจะอยู่กันต่อยังไงอายุห้าสิบ
จะบอกกันยังไง
หกสิบ เจ็ดสิบแล้วหรือมีปัญหาสามีทุบตีทำร้ายหรืออะไรทุกอย่าง
ค่ะ อื
ลูกไม่ยอมเรียนหนังสือเขาก็จะมาตอบด้วยพุทธศาสนา
ม
แล้วมีดูดวงแถมด้วย
อืม ไม่รู้
เราเลือกคือเล่มนี้เจ๋งมากชื่อคอลัมน์ฝากใจไว้ที่นี่หนูดีอ่านมาตลอดแล้วแบบแล้วเวลาเกิดปัญหาในชีวิตหนูดีจะคิดเลยแบบเออคุณน้ำพึ่งป่าเคยพูดอย่างนี้อย่างนี้เคยส่งหนังสือตัวเองไปให้เขา
อืม ค่ะ
บอกว่าหนูเป็นแฟนอย่างรุนแรงมากได้โปรดรับหนังสือของหนูแล้วก็แล้วคุณน้ำพึ่งป่าก็เหมือนมีคนโทรมาขอบคุณแทน
อ่าเพราะเขาไม่เปิดเผยตัวว่าเขาเป็นใคร
ก็มีโอกาส เอาไม่เปิดเผยตัวซึ่งก็ไม่เป็นไรก็ยังรักอยู่ก็แนะนำนะคะถ้าใครชอบอ่านอะไรเอ่อที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจส่วนเล่มนี้ก็มีหลายเล่มมาแนะนำแต่เล่มนี้เป็นเล่มที่อยากแนะนำมากเป็นเรื่องราวที่แอบอยู่ในสังคมก็คือผู้หญิงที่ฐานะดีๆดูดีทุกอย่างแต่โดนสามีเนี่ยซ้อมทุบตีทำร้ายแล้วก็ต้องปกปิดก็จะเป็นเรื่องราวอ่านแล้วสนุกมากมีฉากหนีมีอะไรสมัยหนูดีเรียนครอบครัวศึกษาเนี่ยก็สงสารผู้หญิงกลุ่มนี้มากเพราะเป็นผู้หญิงที่เปิดเผยตัวไม่ได้นะคะด้วยฐานะทางสังคมเขาเขียนตรงตามข้อมูลที่มีการเก็บข้อมูลจริงๆเลยว่าผู้หญิงเนี่ยคิดยังไงทำไมผู้หญิงไม่ทิ้งทำไมผู้หญิงยังอยู่ซึ่งมันจะมีลูปในการทำให้ผู้หญิงอยู่เช่นการง้อคืนดีอะไรต่างๆก็แนะนำมากอีกเล่มอันนี้ก็แนะนำสุดๆเลยสำหรับคนชอบจินตนาการนักเขียนคนโปรดหนูดีแก้วเก้าเรื่องแดนดาวก็เป็นเรื่องของการที่หลุดเข้าไปในมิติของเวลา
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็แต่ไม่ใช่มิติในอดีตหรืออนาคตเป็นโลกคู่ขนาน
อ๋อ
ก็เขาบอกมามาจากการที่บอกว่าถ้าอยุธยาไม่เสียกรุงหนนั้นเมืองไทยจะเป็นยังไงตอนนี้แล้วเรากลายเป็นเมืองขึ้นก็แสดงเห็นเลยว่าเมืองไทยเวลาเป็นเมืองขึ้นน่ะ
เออ
คนไทยต้องอยู่กันยังไงสนุกมาก
อ่าอันนี้ก็เป็นนิยายที่พี่หนูดีแนะนำยังไงก็เอาไอเดียนี้นะคะถ้าเกิดคุณคุณสาวพริ้งท่านไหนนะคะมีลูกอยากจะให้เขามี
นะคะ ใช่แล้ว
อี คิว สูงๆนะคะก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูก็แล้วกันนะคะเราหาอะไรดีๆให้สมองกันไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรดีๆให้ผิวพรรณของเรากันบ้าง
ค่ะ